สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิด เหรียญพระสีวลี หลวงปู่ล้อ วัดไผ่รื่นรมย์ จังหวัดนครปฐม เป็นผู้จัดสร้าง ปี 2508 ได้นิมนต์เกจิมาร่วมปลุกเสก มีหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเต้คงทองวัดสามง่าม มาร่วมกันปลุกเสก ถือว่าเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ ปีลึก สร้างและปลุกเสก 18 พฤษภาคม ปี 2508 ราคา 300 รวมส่งให้ครับ ขอบคุณครับ